อือหือ
อุ้ยแค่เขี่ยก็
อืม
ดิจะพาไปลงใต้
เล็บขึ้นแล้วอะหนู เล็บมันแทง
ไททัน ลาโบอา
อืม เล็บมันแทง
สุดยอดเลยพี่ตุ๊กคันเลยอ่ะ
คันใช่ไหม ติเล็บ เล็บมันแทง เล็บคือพูดง่ายๆว่าแบบมัน มันเป็นแผลมันยังไม่นี่มากไง แล้วคราวนี้มันพอขึ้นมามันก็แทงเลย เนี่ยแทง แทงเนื้อ อืม ลึกด้วยนั่นน่ะ เล็บเพิ่งขึ้นมาหน่อยเดียวเองนะหนู
อืมแต่เจ็บแล้วว่ะพี่ตุ๊ก
น่าเจ็บขบแล้วครับ
<laughs> เอาไอ้นั่นเขี่ยไม่ได้ เพราะว่ามันคม แล้วเนื้อมันอ่อน ดูดิ อือหือ
ดูเลยอือหือ
นั่นแหละ นั่นแหละ ดูดิ ดูดิ หือ
สุดยอดอือหือ
หือ มันถึงได้แบบ เล็บจิกแล้วไง
อืม
เล็บจิก มันถึงได้เริ่มลอกนะหนูเนาะ
เดี๋ยวนี้ดูง่ายๆเลยถ้าลอกเนี่ยต้องมาเลยอ่ะ
ถ้าลอกแล้วต้องรีบแบบไอ้นี่เลย
อืม
เนี่ยยังหนัง ยังหนังกึดๆอยู่น่ะ ต้องเปิดหนัง
นิดเดียวเองนะทำให้ปวด
ต้องเปิดหนัง นิดนึงนะ ดูก่อนนะ
อืม
หนังหมดไหม มันบาง
กดกดกด
เบาเลย อยากให้ทรงเล็บมันสวยๆ มันก็ขึ้นไม่ได้เนาะข้างนั้นมันแปลกมากเลยเนาะ
ไม่ได้พี่ตุ๊ก อืมขนาดนี้นิดนึงยังทิ่มอยู่เลย
ทิ่มนิดนึงก็ทิ่ม นิดนึงก็เจ็บแล้วอ่ะ อยากจะปล่อยให้แบบเป็นทรงเล็บสวยๆเหมือนเขาก็ปล่อยไม่ได้ ข้างนี้เป็นหนัง ดูหนังม้วน เนี่ยหนัง เนี่ย แค่นี้ก็แบบ
อืม
แค่นี้ก็แบบคันยุบยับ ยุบยับ ยุบยับ เนี่ย เวลา เวลาเอาหนังออกเงี้ย พี่คันอ่ะเนตร คันของตัวเอง <laughs> คือแบบคนเป็นลบเล็บขบอะมันจะเข้าใจเลยนะ ว่ามัน มันยุบยับ ยุบยับ มันจะคัน
ใช่มันยุบยับเลยแล้วพอเวลาเอาแงะนะหืมเอาง้างนะพี่ตุ๊กเอ้ยหนูจะบอกให้ว่ามันสุดยอดอ่ะ
อืม อือฮึ มันคันมาก
อืม
เนี่ย อย่างเงี้ย เอาออกไม่ได้สักทีเนี่ย เนี่ย เนี่ย หมั่นเขี้ยว เนี่ย
เป็นชื่อใครอ่ะ
หมั่นเขี้ยวหนัง หนังมันดึงยาก ก็เลยหมั่นเขี้ยวหนัง
แม่ยังเคยเปลี่ยนเลย มันเจ็บแล้วไงก็ ช่วยไม่ได้
มันไม่ออกเป็นก้อนไง มันออกทีละนิดละนิด ออกทีละนิดละนิดละนิด ถ้ามันเป็นก้อนเป็นยวงเป็นยวงมา มันจะแบบ เบาเลย